รีวิววิดีโอกล้องสดรอบตัวรถนะครับ Isuzu D-Max Cab4 Hi-Lander 3.0 ปี 05 เกียร์ Auto นะครับ รถบ้านแท้พร้อมใช้ครับ การันตีความสวยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ข้างเดิม สีเดิมโรงงานครับ น็อตไม่มีขยับครับ มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ต่อเนียนๆกระชับเลยครับ ขับดีมากครับคันนี้ สำหรับพี่คนไหนหาเกียร์อัตโนมัติอยู่ครับ การันตีบอกเลยจบแน่นอน1,000,000%รถโครงสร้างบอดี้สวยคัสซีสวยครับ แอร์แบ็ก2ลูก ระบบเบรก ABS มาครบครับ ตัวรถสีเต็ม 100% ครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ภายในครับ ใหม่สวยสะอาดมากๆครับ สมบูรณ์ทุกจุดครับ เกียร์อัตโนมัติ หนังเกียร์ยังสวยๆอยู่เลย จอ DVD ช่องแอร์สวย แอร์แบ็ก เพดานบนสะอาดมากครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ แผงประตูสวยเบาะหลังสวยๆเลยครับ ภายในห้องโดยสารบอกเลยจบ 100% ตัวรถภายนอก จบเลย 95% แม็กยางใหม่สภาพดีครับ คัสซีสวยทั้งเส้นครับ รถไม่เคยผ่านการพ่นกันสนิมนะครับ สวยจบ 100% แน่นอนครับ การันตีคันนี้ ซื้อไปพร้อมใช้งานทันทีครับ ภาษีปี 67 นะครับ ขอบคุณครับ